สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นคำทำนายดวงชะตาสำหรับคนเกิดวันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อได้ข้อมูลมาว่าเป็นการเปิดไพ่ยิปซี สี่ ใบนะคะ เราจะมาลองแกะดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ เหมือนเรามาส่องภาพรวมพลังงานคำแนะนำแล้วก็ผลลัพธ์ที่ไพ่ทั้ง สี่ ใบนี้เขาบอกไว้ จากข้อมูลที่ได้มานี่แหละครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกพลังงานหลักของเดือนนี้เลย คือไพ่ The Magician ค่ะ โอ้โห
Magician นี่มาเป็นใบแรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เปิดมาก็เจอเลย เหมือนเป็นสัญญาณดีนะคะ บ่งบอกถึงศักยภาพ ความสามารถเอ่อพลังในการสร้างสรรค์ การเริ่มอะไรใหม่ ๆ การใช้ทักษะที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะ สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เหมือนมีเครื่องมือครบมือเลย
ใช่ครับ มีพลังมีของพร้อมใช้เลย แล้วพอมาเจอใบที่ สอง นะครับ ซึ่งบอกถึงสถานการณ์รอบๆตัว ก็คือ The High Priestess
โอ้ High Priestess
ครับ อันนี้น่าสนใจ มันไปเน้นเรื่องเออสัญชาตญาณ ความรู้ที่มันอยู่ลึกๆข้างใน หรือการสังเกตการณ์การมองสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน คือแม้จะมีพลังจาก Magician แต่ก็เหมือนต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกลางสังหรณ์หรือว่าต้องมองให้ลึกกว่าเดิมด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ลุยอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งพลัง มีทั้งเครื่องมือ แต่ก็ต้องฟังเสียงข้างในด้วย ต้องสังเกตดีๆ
ประมาณนั้นเลยครับ
ต้อง balance กัน แล้วไพ่ใบที่สามเหรอคะ ที่ให้มาเป็นคำแนะนำ
คือ justice อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับ ความยุติธรรม ความสมดุล
ครับผม การตัดสินใจที่แบบมีเหตุผล ตรงไปตรงมา แล้วก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราทำลงไป เหมือนเตือนให้ใช้พลังของ Magician ให้มันถูกทาง ถูกหลักการ
ถูกต้องเลยครับ ไพ่ justice นี่เอ่อสำคัญมากในเซตนี้เลย เหมือนเป็นตัวควบคุมให้แน่ใจว่าพลังสร้างสรรค์ที่เรามีจาก The Magician น่ะมันไม่ถูกใช้ไปในทางที่ผิด หรือการตัดสินใจของเราไม่ได้มาจากอคติ แต่มาจากหลักการจริง ๆ ความถูกต้องจริง
อืมอืมเข้าใจค่ะ
ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับ มันก็จะนำไปสู่ไพ่ใบสุดท้าย ที่เป็นผลลัพธ์คือ The Sun
The Sun แค่ชื่อก็รู้สึกดีแล้วค่ะ
ใช่ครับ เป็นไพ่ที่ดีมาก ความสุข ความสำเร็จ ความชัดเจน พลังบวก เหมือนเมฆหมอกมันหายไป สว่างไสวเลย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ โดยไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันเป็นผลรวมมาจากความพยายาม การตัดสินใจที่ยุติธรรมเมื่อกี้ justice แล้วก็การใช้ศักยภาพที่เรามี magician อย่างชาญฉลาด บวกกับเรื่องของสัญชาตญาณ high priestess ที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ
พอเห็นภาพรวมของไพ่ทั้ง สี่ ใบแล้วก็เน่าสนใจนะคะว่าพลังงานเหล่านี้จะส่งผลต่อชีวิตด้านต่างๆ ของคนวันพุธในเดือนนั้นยังไงบ้าง ซึ่งข้อมูลเขาก็ให้รายละเอียดมาเหมือนกัน อย่างเรื่องงานก็ดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆนะคะ อาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าใช้ความสามารถแก้ปัญหาได้ดี
ครับ การตัดสินใจที่ยุติธรรมก็จะนำความก้าวหน้ามาให้ตามไพ่ Justice เลย
ใช่ค่ะ ส่วนการเงินล่ะคะ
การเงินก็มีแนวโน้มว่าจะจัดการได้ดีขึ้นนะครับ อาจจะมีช่องทางรายได้ใหม่ ๆ เข้ามาด้วย แต่ก็ยังต้องใช้ความรอบคอบแบบ Justice มาช่วยตัดสินใจเหมือนกัน เพื่อความมั่นคงระยะยาว
อืม ก็ยังต้องใช้เหตุผลตัดสินใจอยู่ดี
ครับผม ส่วนความรัก เอ่อ ข้อมูลบอกว่าดูจะมีความชัดเจนมากขึ้น การสื่อสารกันก็จะตรงไปตรงมาจริงใจมากขึ้น คนโสดก็อาจจะมีลุ้นเจอความสัมพันธ์ที่ดูจริงจังได้
ฟังดูดีนะคะ แล้วสุขภาพล่ะคะ
สุขภาพโดยรวมดูดีขึ้นครับ มีพลัง มีชีวิตชีวา แต่ก็ต้องไม่ลืมเรื่องสมดุลเหมือนกัน การพักผ่อนสำคัญมาก อย่าทำงานหนักจนลืมพัก
แล้วเรื่องโชคลาภกับการเดินทางมีอะไรน่าสนใจไหมคะ
โชคลาภเนี่ยตามข้อมูลบอกว่า อาจจะมาจากการตัดสินใจที่ถูกต้องซื่อตรงที่เราทำไว้ก่อนหน้าครับ เหมือนเป็นผลบุญเก่า หรือผลจากการกระทำที่ดี
อ๋อ ค่ะ
ส่วนการเดินทางถ้ามีการวางแผนที่ดี รอบคอบ แล้วก็คำนึงถึงความถูกต้องยุติธรรม เช่น ไม่ไปเบียดเบียนใคร ก็มีแนวโน้มจะนำประสบการณ์ดีๆ กลับมาครับ
แต่เห็นว่ามีข้อควรระวังด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ อันนี้สำคัญเลย ข้อมูลเขาเน้นย้ำมาเลย เรื่องการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือการตัดสินใจที่ลำเอียง
อ๋อ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับไพ่ Justice ที่เป็นคำแนะนำเป๊ะเลย คือต้องระวังมาก ๆ ไม่ให้ความสามารถหรือโอกาสที่เรามีจาก Magician เนี่ย พาเราออกนอกลู่นอกทางไป ต้องยึดหลักความถูกต้องความยุติธรรมเอาไว้ให้มั่นคงครับ
เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ข้อมูลชี้เอาไว้ คือการผสมผสานกันระหว่างสัญชาตญาณลึก ๆ จาก The High Priestess กับการลงมือทำอย่างมีเหตุผลและยุติธรรมจาก The Magician และ Justice เนี่ยแหละค่ะ
ใช่เลยครับ
การหาจุดสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จความสุขแบบ The Sun ที่รออยู่
ถูกต้องครับ การ balance สองอย่างนี้คือ key สำคัญเลย แล้วก็น่าสนใจนะครับว่าในข้อมูลเขามีการแนะนำอัญมณีเสริมดวงมาด้วย
อ๋อ มีด้วยเหรอคะ
ครับสำหรับชาววันพุธในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาแนะนำมา สอง ชนิดครับ อย่างแรกคือไพลินหรือ Blue Sapphire
ไพลินช่วยเรื่องอะไรคะ
อันนี้จะเด่นเรื่องความจริง ความซื่อสัตย์ สติปัญญา แล้วก็การตัดสินใจที่ถูกต้อง ชัดเจน ซึ่งมันสอดคล้องกับพลังงานของไพ่ Justice มาก ๆ เลยครับ
อ๋อ ช่วยเสริมด้านการตัดสินใจให้เฉียบคมให้ยุติธรรมขึ้น
ประมาณนั้นครับผม แล้วก็อีกชนิดคือหยกหรือ Jade
หยกนี่คุ้นเคยกันดีค่ะ
ครับ อันนี้จะเน้นเรื่องความสมดุล ความสงบสุขภายใน ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็โชคดี เหมือนช่วยเสริมพลังงานด้านบวกโดยรวม แล้วก็สร้างความรู้สึกมั่นคงทางใจให้เราอะนะครับ
สรุปแล้วนะคะสำหรับชาววันพุธในเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อมูลชุดนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีศักยภาพสูงมาก ๆ เลย มีทั้งพลังในการสร้างสรรค์ ลงมือทำจาก The Magician และก็มี Sense มีสัญชาตญาณนำทางจาก The High Priestess
ครับผม
แต่กุญแจสำคัญจริง ๆ ก็อยู่ที่การตัดสินใจ การกระทำที่ยุติธรรม ซื่อตรงตามหลักการของ Justice ซึ่งทั้งหมดนี้แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สดใสมีความสุขแบบ The Sun
เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างครบถ้วนและน่าสนใจมากครับ แล้วจากทั้งหมดที่คุยกันมานี่นะครับ มันก็มีคำถามที่น่าชวนคิดต่อไปเหมือนกันนะ ว่าในชีวิตจริงเนี่ย ชาววันพุธเขาจะนำคำแนะนำนี้ไปปรับใช้ได้ยังไง คือจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการฟังเสียงกระซิบจากข้างใน จากสัญชาตญาณ กับการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล มีหลักการและยุติธรรมจากภายนอก ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เจอ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายคือความสำเร็จและความสุขที่ไพ่เดอะซันบอกไว้ได้จริง ๆ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อได้ดีจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันก็ครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ